สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึงเนาะวันนี้ทุกคนวันนี้วง main ของเรา aespa ได้ทำการเดบิวต์ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดบิวต์ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ ซึ่งปล่อยอัลบั้มมาแล้วด้วยเป็นน่าจะเป็นซิงเกิลอัลบั้มเนาะโดยใช้ชื่อเพลง title เพลงเดบิวต์ญี่ปุ่นเนี่ยว่า Hot Mess อืมก่อนหน้านี้เนาะประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเขาปล่อย challenge มาเนาะรูปแบบการโปรโมทใหม่ของ เอส เอ็ม ก็คือจะปล่อยแบบ snippet ผ่าน challenge ท่าเต้นเบาๆมาก่อน ก่อนที่จะปล่อย เอ็ม วี ปล่อยเพลงจริงเนาะอืมก็คือเขาทำมาตั้งแต่ Supernova กับ Armageddon แล้วอืมรอบนี้ Hot Mess เนี่ยทำเร็วกว่าที่คิดอืมอยู่ๆก็แบบปล่อยคลิปมาไม่บอกกล่าวเลย เป็นคลิปแบบท่าเต้นด้วยมือ Hot Mess แล้วก็แบบเป็นท่อนฮุกสั้นๆอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ทิ้งระยะมาประมาณหนึ่งจนวันนี้นะมาปล่อยเพลง เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูแบบเพลงเต็มๆกัน จริงๆส่วนตัวรู้สึกว่าอยากให้เดย์มาตั้งนานแล้ว เออใช่ คือตอนนี้ aespa น่าจะสามปีกว่าใช่ปะเออ เดินทางมาสามปีกว่า เราอะอยากให้เดย์ตั้งแต่แบบปีที่แล้วด้วย แต่คิดว่างาน aespa น่าจะเยอะแหละงานแบบเกาหลีงานไปทัวร์งานอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเริ่มปีนี้อืมแล้วเนี่ยก็คือรู้สึกว่าส่วนตัวเท่าที่แบบตาม aespa มาคอนเซปต์อะไรเงี้ยคอนเซปต์คอนหมายถึงว่าคอนเซปต์วงเนาะอืม storytelling ของ aespa ควรไปเดบิวต์ญี่ปุ่นมาก ควรไปทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นมากๆอืมเพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะมันมีงานพวกงานแบบงานอนิเมะงานเกม งานการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ เพลงอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแนวเพลงที่เป็นแบบเออ J-pop อืมแนวเพลงแบบเพลงอนิเมะเพลงการ์ตูนเพลงอะไรเงี้ยมันดูเข้ากับคอนเซปต์ aespa มากเราเราก็รู้สึกว่าเนี่ย aespa เหมาะกับแบบไวบ์ความญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆ ซึ่งวันนี้ก็ได้เดบิวต์แล้วถือว่าเป็นการรอคอยที่แบบ รอมานานเหมือนกันเออที่จะได้ดู แล้วก็ <clears throat> ก่อนหน้านี้ก็แบบว่ามี expect ไว้เนอะว่าเออถ้ามาเดย์ญี่ปุ่นเนี่ยคือจะมาเป็นแบบคอนเซปต์ aespa ในยุคเดบิวต์ไหมหมายถึงว่ามีเส้นเรื่องเออมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ universe ของ aespa ควางยาแบบญี่ปุ่นไหมอะไรเงี้ยสรุปก็ไม่มีเนาะคือน่าจะเป็นเพลงที่แบบว่าปล่อยมาโดยที่ไม่ได้ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องแบบโลกทัศน์อะไรเลยอะไรเงี้ยอืมจริงๆอ่ะพอเป็นงานญี่ปุ่นด้วยความที่เราตามเคป๊อปเป็นหลักเนาะงานญี่ปุ่นก็จะไม่ค่อยแบบคาดหวังมาก รู้สึกว่าเออเขาน่าจะทำในระดับที่แบบว่าเออประมาณนึงแต่คงไม่ได้แบบว่าเล่นใหญ่เล่นเวอร์ จนพอเราเห็นภาพแบบคอนเซ็ปต์ Hot Mess ตอนแรกก็แบบว่าอ๋อก็โอเคก็ประมาณนี้เหมือนอยู่ในสนามบินอะไรเงี้ยที่ดูแบบว่ามีของกระจัดกระจายวุ่นวายความ mess อะไรเงี้ยแต่ว่าพวกชีก็แบบว่าไม่สนไม่แคร์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกอ๋อคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยอืมจนกระทั่งเห็นภาพ teaser และ เอ็ม วี teaser เมื่อวานเราอึ้งเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละเห็นปะไม่ทิ้งลายเซ็นความเป็น aespa เลยอ่ะอืมคือพอฟังผสมกับดนตรีใน teaser ดูภาพคอนเซปต์แล้วก็แบบ costume ที่มีความกันดั้มความอนิเมะความแบบญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือ aespa จับคอนเซปต์วง จับแนวทางของวงความเป็นวง เข้ากับเข้ากับเพลงเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ากับคอนเซปต์ได้ดีมากอะไม่ทิ้งลายเส้นของวงอะเออแล้วมันก็เข้ากันได้ดีอย่างแบบกลมกลืนเลยอะไรเงี้ยอืมเพลงที่มีความแบบเป็นญี่ปุ่นอนิเมะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออวง aespa ที่มีความล้ำๆความเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยมารวมกันก็คือแบบเฮ้ยเข้ากันได้อะไรเงี้ยจริงๆรอบนี้เนี่ยซิงเกิลอัลบั้มเนาะไม่ได้มีแค่ Hot Mess มีเพลงซุมซุมที่เคยแบบ ปล่อยมาให้ฟังแล้วเนาะซุมซุมแล้วก็มีซุ่มซุมเหมือนจะเป็นเพลงประกอบ การ์ตูนเรื่องไอ้นี่ปะคาเกียหรือว่าเบเบดอะไร สักอย่างเราจำไม่ได้เออแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งชื่อ Sun and Moon ไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงช้าหรือเปล่ายังไม่ได้ฟังเนาะก็มีเพลงใหม่ให้ไปฟังกันต่อจากอัลบั้ม Armageddon อีกตั้งสามเพลงคือปีนี้ aespa เขาบอกไว้แล้วนะว่าน่าจะได้อยู่กับ aespa ตลอดทั้งปีเลยก็ แอบตามคอนเทนต์ไม่ทันอยู่เหมือนกันคนเป็นมาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู เอ็ม วี Hot Mess กันละสาม สอง หนึ่งไป นับถอยหลัง ดูดิความอวกาศความแบบล้ำมาก aespa มากเมื่อกี้เห็นแอบเห็นปีกกันดั้ม
A hot mess, hot mess.
ดูดิแค่ดนตรีเปิดมาก็แบบ ความหูแตกความไซเบอร์
A hot mess, hot mess.
โอ้โหสวยมาก
息吹きかけて Listen up とびきりらしさで Fill it up.
เปิดได้รับที่หน้า
I'm a troublemaker, troublemaker.
มีความซน
What's so funny, funny, honey?
อ่ะ
I got uh, your attention.
ความดื้อความซน
Sing loud, loud. I told you many times up,
เอ็ม วีเวอร์กว่าที่คิดไว้มาก
you're blind,
เป็นคนที่แบบพอเป็นงานญี่ปุ่นเราจะแบบ
mine. Everybody waits for me, make the sensation.
ไม่คาดหวังขนาดนั้นอะไรเงี้ย อันนี้เกินคาดอยู่
形でも OK
น้องหนาวพี่ฮุก
ひたすらon my way. Take it slowly, ain't no worry, dancing with the flames.
ท่อนฮุกมา
I'm a hot mess, hot mess. 描いてきた story never hesitate. I'm a
ความ chaos อะไรอย่างเงี้ยปะ
mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world.
อู้ มีแบบ ภาพการ์ตูน comic
I am the one, I am the one, I am the best. 止まらない I am the one, I am the one, and now my turn. Yeah, I'm a hot mess.
โอ้ย
Yeah, I'm a hot mess.
เอ็ม วี เหมือนเล่นเกมอยู่นะ
敵登場
อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นี่ละ
シーン
outdoor ในเมืองละ
Shake it
ตามภาพคอนเซ็ปต์ที่ปล่อยมาตอนแรก
Mix style 目がくらむほど光るdimension.
เหมือนเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวที่แบบลงมาบนโลกแล้วปะ ตอนแรกยังอยู่บนยานอยู่
潜めた energy 夢の designer Now, oh yeah, that's right. So come on いつも攻めてる show you my attitude. どんな形でも
ว้าว
ひたすら
เฮ้ย เบียวมาก
Take it slowly,
แปลงร่างแปลงร่าง
dancing with the flames.
เออ
Hot mess, hot mess.
เซตเนี้ยเราอึ้งมากเราแบบ
The story never
ปล่อยมาสุดท้ายเราก็แบบโห ความแบบกันดั้มความแบบ มันเข้ากับความเป็นญี่ปุ่นอะ ความการ์ตูนความอะไรอย่างเงี้ย หืม บิชตัดคือตัดเลย
Gone, this is not fiction. Ready
เอ็ม วีนี้ใช้
or
ซี จีเยอะมาก
not. Make it hot, hot, make it
เออเออเออ
make it hot, hot, make it hot, hot, make it hot,
อุ้ยชอบชุดเนี้ย มันฮอตจริง
Baby, I'm a fire, I'm a fire for your love. I'm a hot mess, hot mess.
เอ้ยใจแอนเวอร์ นึกถึงดราม่าเลยอ่ะ
Hot mess,
ก็คือเห็นว่ายังดึงคอนเซ็ปต์ aespa มาใช้ในงานญี่ปุ่นอยู่
To my world. Yeah, yeah, yeah. I am the one, I am the one, I am the best. I am the one. I am the one.
ไม่ได้เห็นงานใจแอนแบบนี้ในงานเกาหลีแต่ได้มาเห็นในญี่ปุ่น
Yeah, I'm a hot mess. Know you want some more.
เออ
지구와 believe in yourself. Know you want some more.
เพลงดูนานอยู่นะใช่ปะ เออสามนาทีกว่า เซตเนี้ยเซ็กซี่มากเลยอะดูฮอตจริงๆละสายตาจากน้องหนาวไม่ได้ชุดที่เป็นแบบเกาะอก จบแล้วทุกคนอันดับแรกเลยจะบอกว่า เกินคาดไปกว่าที่คิดมากคือแบบจริงๆงานญี่ปุ่นอะเรารู้สึกว่าแอบทั้งวงการเกาหลีนะไม่รู้ว่า bias ไหมจะรู้สึกว่างานญี่ปุ่นเขาดูจะไม่ได้ทุ่มหรือเล่นใหญ่เท่างานเกาหลีอะไรเงี้ยอืมไม่ว่าจะเป็นงานการโปรโมทหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าของญี่ปุ่นอะคือในญี่ปุ่นเขายังไงอะไรเงี้ยไม่ถึงในประเทศเขาเวลามันโปรโมทโปรโมทมันมันไม่มันไม่ broadcast เหมือนของงานเกาหลีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม เราก็จะไม่ค่อยคาดหวังขนาดนั้นเราคิดว่าเออเขาอาจจะไม่แบบได้แบบ spend time เยอะในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเราดูแล้วแบบว่าอุ้ย มันเหมือนทำเพลง title เพลงหนึ่งของเกาหลีได้อยู่นะอะไรเงี้ยอืมตั้งแต่การแบบ การ ทำ เอ็ม วี ที่มีลักษณะผสมผสานความเป็นการ์ตูนอนิเมะเออการใช้ ซี จี เวอร์ๆผสมกันอะไรเงี้ยความมี storytelling เบาๆใน เอ็ม วี เออเราว่าเล่นใหญ่พอสมควรเลยมีแบบในกล่อง outdoor เออมีเซตแบบที่ผสม ซี จี ความเป็นการ์ตูนเข้าไปแปลงลงแปลงร่างอะไรเงี้ย รู้สึกแบบเฮ้ยนี่คือไม่ใช่งานเล่นๆละคือเล่นใหญ่จริงชอบมากประทับใจมากเกินคาด งาน เอ็ม วี คือสิบให้สิบเลยรู้สึกว่า เราอะ ชื่นชมเลยแบบทุกอย่างในงานเนี้ยแบบไม่ว่าจะเป็นทีมงานตัว aespa เองหรืออะไรก็ตามคนที่มีความเกี่ยวข้องกับ กับกับกับเพลง Hot Mess อะเรารู้สึกว่า เขาไม่ทิ้งความเป็น aespa ไม่ทิ้งลายเซ็น aespa เลยอะแบบหมายถึงว่า มาเดบิวต์ญี่ปุ่นเออเป็นเพลงมาทำเพลงสไตล์ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออนึกถึงการ์ตูนญี่ปุ่นนะเกมญี่ปุ่นนะนึกถึงเพลงแบบ โอ เอส ที ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าในตัวรายละเอียดดนตรีเพลงอะมันยังมีความเป็นแบบ เราพูดไม่ถูกดนตรีมันมีความ ตืดตืดความแบบเป็นล้ำสมัยสมัยใหม่เออมีความเป็นแบบว่า electronic dance มากๆเสียงสังเคราะห์หนักๆแบบ aespa อืมในขณะเดียวกันตัวภาพคอนเซ็ปต์ตัว เอ็ม วี อ่ะก็ดึงความเป็น aespa มาใช้เออความล้ำความแต่งเวอร์ความอะไรอย่างเงี้ยอืม พวกความอวกาศอะไรเงี้ย aespa ก็เข้าได้หมดเลยอืมเพราะว่า ซูเปอร์โนวาเองก็เป็นการ present เอ่อ ความ aespa ที่มีแบบ super being นึกออกปะเออฉากตัวใหญ่ๆใจแอนนะก็เหมือนที่มาจาก เอ่อคอนเซปต์ดราม่าที่มี Giant World ก็คือเคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยมาจากยานนะก็นึกถึงคอนเซปต์ซูเปอร์โนวาคือตอนเนี้ยความความแปลก ความ super being ความเหนือมนุษย์ ความสมัยใหม่ ความล้ำความอะไรเงี้ย คือ มันเป็นทางของ aespa ได้หมดแล้วอ่ะเออพอเราดูเรารู้สึกว่าเนี่ยคือลายเซ็น aespa มากเท่าที่เราไปแบบส่องคอมเมนต์มาเซตก่อนหน้านี้ที่เป็นเซตแบบทั่วไปที่อยู่ในแบบ outdoor ใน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 แบบ city ของญี่ปุ่นเออ แบบหรือว่าภาพที่เป็นเป็นเซตในสนามบินตอนที่แบบเช็คของอ่ะก็ยังเฉยๆอยู่ก็รู้สึกว่าเออคอนเซ็ปต์เพลงแต่มองเป็นมาเซตกันดั้มอ่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะแบบถูก present ใน เอ็ม วี อ่ะ เยอะอยู่นะแบบเรารู้สึกว่าเกือบครึ่งครึ่งใน เอ็ม วี เลยอะจะเห็นเซตนี้แบบบ่อยเรารู้สึกว่าไอเซตกันดั้มอะคือ ทุกคน ตื่นตาตื่นใจมากทุกคนว้าวมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย aespa เลยทำอะไรแบบเนี้ยเออตัวเพลงอะเออถามว่าเราชอบไหมเราชอบแต่เราไม่ได้ประทับใจหรือว้าวแล้วก็ยังมีจุดที่ทำให้งงๆอยู่บ้างหรืองงๆกับ pattern เพลงนิดนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเพลงมีความยาวแต่ไม่ถึงขั้นที่น่าเบื่อแต่มี part เยอะจนแอบช่วงหลังๆแอบหลุดว่าตอนนี้เราอยู่ในท่อนไหนแล้วนะช่วงไหนแล้วนะ bridge hook หรือ outro หรืออะไรยังไงหรือ break dance นะอะไรเงี้ยอืม แต่ว่าคิดว่าท่อนจำมีท่อน earworm มีคือ Hot Mess Hot Mess I am a one I am a one อะไรเงี้ยนะอืมอันนั้นน่าจะเป็นท่อนแบบติดหูอยู่อะไรอย่างงี้อืมถ้าเต้นก็คือจริงๆก็รู้สึกว่าก็เป็นแบบ aespa นะมันจะมีความ ความใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ เต้นเยอะๆนิดนึงเต้นแบบเต้นเกือบเก็บทุก beat เต้นแรงๆ <laughs> เต้นแรงๆหมุนนู่นหมุนนี่อะไรเงี้ยเออความเป็น aespa เสน่ห์ของท่อน bridge ยังอยู่ bridge จะเป็น bridge Heaven Bridge เออลงไปน้วยนิดนึงอะไรอย่างงี้เพลงทำให้นึกถึงเกมจริงๆเนาะเหมือนฟังเพลงเกมฟังเพลงประกอบเกมเกมหนึ่งอยู่อันนี้ขอพูดเปรียบเทียบนิดนึงพอมันเป็นเพลงเดบิวต์ไงเราอยากเปรียบเทียบกับเดบิวต์ของเกาหลีคือ Black Mamba ใช่ปะสิ่งที่เราเห็นบางอย่างเหมือนเหมือนกันนะเออคือ โทนสี เอ็ม วี เรารู้สึกว่างาน เอ็ม วี ที่โทนสีจี๊ดจ๊าดแล้วเราชอบที่สุดของเกาหลีคือ Black Mamba นะเรารู้สึกว่าอันนั้นคือการ การปูเรื่องราวการปูคอนเซปต์การทำให้ aespa เป็นที่รู้จักได้ดีมากๆด้วยโทนสีด้วยเอ่อ prop ต่างๆใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยพอมาของ Hot Mess เรารู้สึกว่าเรายังเห็นภาพแบบนั้นกลับมาใน Hot Mess เว้ยความแบบ ความจัดจ้านความเล่นกับสีเยอะๆเออความแบบ setting เวอร์เวอร์อลังอลังใช้สีแบบฉูดฉาดอะไรเงี้ยเออ ความแบบ ความล้ำๆเล่นใหญ่อะเอออะไรเงี้ยแต่งเยอะแต่งองค์ทรงเครื่องดูไม่ปกติแต่สิ่งที่ต่างกันแล้วรู้สึกว่าของ Black Mamba มันจะเป็น feel แบบว่า เด็กผู้หญิงที่ มีความไม่กลัวโลก independent อืมไม่กลัวอะไรเลย fierce เออพร้อมสู้พร้อมรบอะไรเงี้ย ความแบบ mystery แต่ของ Hot Mess มันคือความเป็นแบบเด็กสาวที่เราเจอได้ทั่วไปในยุคปัจจุบัน ความแสบซน ความดื้อความซน ความแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยเออ อะไรประมาณนั้น คือน่าจะแบบเป็นเพราะว่าแบบทำให้ทำเข้ากับคอนเซปต์ความเป็นญี่ปุ่นด้วยวายความเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออ ก็เลยเห็นทั้งความเหมือนและความแตกต่างเหมือนกัน แต่ anyway เรารู้สึกว่าเป็นการเดบิวต์ที่ดีมากของญี่ปุ่นนะเอองานไม่งานไม่เตี้ย งาน เอ็ม วี งานเพลงอะไรเงี้ยได้เลยดีมาก ชอบมาก ยังอึ้งอยู่เลยไม่คิดว่า เอ็ม วี จะแบบใหญ่ขนาดนี้ อืม เอ็ม วี มีทั้งโทนที่เป็นแบบโทนโทนทึบโทน black โทนสว่างก็มี อืมมันเหมือนแบบได้ดูหนังสั้นๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยฉากที่ว้าวอะคือพวกแปลงร่าง พวกแบบใช้ ซี จี เป็นเป็นอนิเมะอันนั้นนะชอบจริงๆมันคือเสน่ห์ของ aespa เพราะเราก็จะเห็นใน Savage มาแล้วตอนที่เปลี่ยนเป็นอนิเมะอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนี้ทุกคนก็คิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้เนอะก็ยินดีกับการเดบิวต์ญี่ปุ่นของ aespa อีกครั้งหนึ่งเนอะทุกคนก็ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิป reaction นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย